สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับ VickyM Channel แล้วนะคะ วันนี้นะคะวิกกี้ก็จะมากินขนมจีนนะคะยำขนมจีน วันนี้นะคะวิกกี้ก็จะมากินยำขนมจีนนะคะแล้วก็มาพูดถึงความเป็นไปอัปเดตชีวิตนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นยำขนมจีน หมูยอแล้วก็กุ้งนะคะใครยังไม่กินข้าวมาเลยนะคะหน้าตาน่าทานมากค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีผักสดกินแก้มด้วยนะ สดสดสดเลยค่ะ มาค่ะ ก็คือวันนี้นะคะเพิ่งเลิกงานมา เลิกงานมาตั้งแต่สี่โมงแล้วค่ะ แต่ไปทำธุระแล้วก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านก็หกโมงกว่า มาถึงบ้านก็พักผ่อนนะคะเหนื่อย แล้วก็เนี่ยค่ะ เมนูเย็นนะ มาแสะผักมาลูก อัปเดตชีวิตนิดนึงนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ ไปทำงานอาทิตย์ที่สองแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะ อาทิตย์นี้วิกกี้ก็ไปทำงานอาทิตย์ที่สอง ทำงานตำแหน่งอะไรหน้าที่อะไรที่ไหนนะคะก็ทำงานที่ร้านอาหารไทยนะคะร้านอาหารไทย ในเดนเวอร์นะคะก็คือเป็นร้านอาหารไทยที่แบบค่อนข้างจะเป็นร้านใหญ่นิดนึงนะคะคน มากินเยอะไหมก็ช่วงนี้แต่ก่อนเยอะนะคะแต่ตั้งแต่โควิดก็จะมีแบบ ก็คือกินโต๊ะเว้นโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม แต่ว่ายอดขายก็ยังเท่าเดิมนะคะ เอ่อเพราะว่าคนจะซื้อ โทรมาสั่งซื้อนะคะแล้วก็มารับเอาที่ร้านนะคะเขาเรียกว่า to go นะคะ to go ก็คือว่า โทรมาสั่งหรือว่าสั่งออนไลน์นะคะเสร็จแล้วก็ มารับที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยตอนนี้นะคะว่า to go อ่ะขายดีมากๆเพราะว่าคนก็กลัวติดโรคโควิดอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ นิยมที่จะโทรมาสั่ง นะคะแล้วก็ มาเอาเองนะคะแล้วก็ไม่ต้องเข้ามาในร้านบางทีเราก็ลูกค้ามาจอดรถหน้าร้านอย่างเงี้ยเราก็เดินเอาไปให้เขาที่ที่รถเลยนะคะโดยที่เขาก็ไม่ต้องสัมผัสกับผู้กับผู้คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้าก็จะสะดวกมากขึ้นนะคะ แล้วอีกอย่างคนทำงานที่บ้านเยอะเขาไม่มีเวลาทำกับข้าวเพราะว่าทำงานเขาก็โทรมาสั่งแล้วก็มารับแล้วก็เอาไปกินง่ายมากคุณผู้ชม ก็สะดวกกับลูกค้านะคะ ก็เลยทำให้ร้านก็ยัง ขายได้ปกตินะคะ ส่วนตัววิกกี้นะคะ ก็ทำตำแหน่งเขาเรียก host host ก็คือรับโทรศัพท์เวลาลูกค้าโทรมาสั่งอาหาร แล้วก็โทรมานัดว่าจะมาทานข้าวกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ช่วย pack to go นะคะ ก็คือช่วยห่อใส่ห่อข้าวใส่ถุงนะคะ ให้ลูกค้าที่เขาสั่ง แล้วก็รับลูกค้าให้ไปนั่งที่โต๊ะนะคะ ช่วยเช็ดโต๊ะ ช่วยทำความสะอาดร้านอะไรเงี้ยค่ะ
Hobby แปลว่าอะไร
หึ
Hobby สะกดไง
สะกดยังไงลูก
H O B B
Hobby
I E
อันนี้เหรอ
อือฮึคืออะไร
อย่างนี้เลยเหรอ
อือฮึ
Hobby มันคืองานอดิเรกหรือเปล่าลูกเฮ้ยต้องเป็น hobby แบบนี้ Hobby อย่างนี้ป่ะลูก Hobby งานอดิเรกน้องฟ้าใสไม่อยากออกกล้องนะคะคุณผู้ชม
ใช่อันนี้มันเป็นอันนี้
Hobby อันนั้นถ้าเป็นมานี่อ่า H U B B Y hobby อ่ะสามี อย่างนั้นไม่รู้ลูกแต่ H S H U B B Y สามีแปลว่าสามีคุณผู้ชมอันนี้ก็ทรงผมไปทำงานนะ คือเขาให้มัดผมไง แต่ว่าวิกกี้ก็มัดแล้วผมมันหัวเจ็บอะเวลาปล่อยแล้วว่าแบบถ้ามัดประมาณครึ่งวันนี้เจ็บหัวมากหนังหัวก็เลยแบบต้องเปียบนี่ง่ายดีคุณผู้ชมสะดวกมาค่ะ ใครจะไม่กินข้าววันนี้ลูกค้ามาเยอะเท่าไหร่ ลูกค้าจะเยอะวันศุกร์กับตอนเย็นนะคุณผู้ชม อะไรหรอ
ตลกแน่
ตลกแม่เหรอคะ
อืม
หืม ไม่เป็นแช่ตู้เย็นลูก ถ้าแช่ตู้เย็นกินเย็นจะอร่อยกว่านะ กินพรุ่งนี้ไหม วันนี้ไม่เอาแล้วอ้วน
อยากกินตอนนี้
แล้วแต่ ถ้าไม่กลัวอ้วนจะกินเลยลูก มันจะนอนแล้วไง แบ่งไว้ให้แม่ เดี๋ยวแม่กินพรุ่งนี้
ไม่ให้
ผมว่ามีตั้งหลายกระป๋องลูก
มีลำไยกับเงาะกระป๋อง
น้องฟ้าใสชวนกินลำไยกับเงาะกระป๋อง แม่บอกว่าโอ้ไม่ไหว ตอนนี้สามทุ่มแล้วคุณผู้ชม จะนอนแล้วไง เดี๋ยวค่อยกินพรุ่งนี้ <laughs> อิ่มแล้วลูก
อือฮึ เอ้ย
คุณผู้ชมวิกกี้นะ ดีใจที่ตัวเองได้งานทำงานสนุก
อ๋อให้แม่ทำมาเหรอ
ยุ่ง ค่ะ ก็ทำแม่ก็ไปทำงานสนุก เขาให้ทำตอนนี้ฝึกงานอยู่ยังไม่ผ่านนะคะ ก็
อ่านึกว่าผ่านแล้ว
ยังค่ะลูก ทำงานสนุกคุณผู้ชม มันยุ่งเงี้ย พอมันยุ่งเวลามันก็ผ่านไปเร็วไง มันได้ทำงานตลอด เราก็โอ้พอเราได้ทำงานตลอดมันก็สนุกไง เวลาก็ผ่านไปเร็ว แล้วก็ เพื่อนร่วมงานก็น่ารักนิสัยดีนะคะ ผู้จัดการร้านก็ใจดี
มันลิงกลับแล้วใช่ไหมวันเนี้ย
ค่ะ เผ็ด เผ็ดแต่แซ่บ อืม อืม มาค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ <coughs> อิ่มมากเลยค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ ให้สู้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจทั่วโลกก็เหมือนกันทุกที่นะ ขอให้ทุกคนมองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็ be positive นะคะ แล้วก็ทุกอย่างจะต้องดีขึ้นแน่ๆค่ะ วันนี้วิกกี้ลาไปก่อน พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ